สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้นะคะเดินหลักหน่วยล่างนะคะ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งหลักแสน ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวหลักสิบนะคะหกหลักแสน บวกนะคะหก หลักสิบ บวกนะคะ เก้า คงที่ หกบวกหกนะคะเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้านะคะเป็นยี่สิบเอ็ด เลขเด่นตัวแรกนะคะคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกหนึ่ง ได้สาม เลขที่ออกนะคะสอง หนึ่ง หนึ่งนะคะเดินที่หลักหน่วย งวดถัดมานะคะศูนย์หลักแสน บวก สองหลักสิบ บวกนะคะ เก้าคงที่ ศูนย์บวกสองบวกเก้านะคะเป็นสิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม เลขที่ออกนะคะ ห้าหนึ่ง เข้าที่หนึ่งนะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะเจ็ดหลักแสน บวก ห้านะคะ บวก เก้าคงที่ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองนะคะบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งนะ ได้ สามนะคะเลขที่ออก สองสาม สามนะคะ เข้าที่หลักหน่วย ต่อมานะคะ แปด บวกนะคะสอง บวกนะคะ เก้า แปดบวกสองเป็นสิบนะคะบวกเก้าเป็นสิบเก้า เลขเด่นตัวแรกคือเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ เลขที่ออก ห้าหนึ่ง งวดถัดมานะคะห้าหลักแสน บวกนะคะห้าหลักสิบ บวกนะคะเก้า คงที่ ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกเก้านะคะเป็นสิบเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะห้าศูนย์ เข้าที่ศูนย์นะคะ ต่อมานะคะแปดหลักแสน บวก นะคะห้า หลักสิบ บวกนะคะ เก้าคงที่ แปดบวกห้านะคะเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้านะคะเป็นยี่สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะ ได้สี่ เลขที่ออกห้าสี่ เข้าที่สี่นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ แปด หลักแสน บวกนะคะห้า หลักสิบ บวกนะคะเก้าคงที่ แปดบวกห้านะคะเป็นสิบสาม บวกเก้านะคะเป็นยี่สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะ สามบวกหนึ่งได้สี่ เลขที่ออกนะคะ สาม สอง เข้าที่สองนะคะ หลักหน่วยสูตรนี้นะคะเดินมาทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ งวดต่อไปเนาะเป็นงวดที่แปดสูตรนี้นะคะคำนวณง่ายๆเนาะเป็นสูตรที่ มองข้ามไปเนาะ ส่วนงวดนี้นะคะเจ็ด บวกนะคะ สาม บวกตามด้วยเก้านะคะคงที่ เจ็ดบวกสามบวกเก้านะคะเป็นสิบเก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้ สิบนะคะใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ตัวเลขที่ได้นะคะงวดถัดไปนะคะเป็นงวด วันที่หนึ่งเมษายนนะคะตัวเลขที่ได้ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ สูตรนี้เดินมาทั้งหมดเจ็ดงวดนะคะงวดต่อไปเป็นงวดที่แปดนะก็ขอให้สูตรนะคะเดินต่อเนาะ คลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ